แต่ก่อนเคยศึกษาเองครับก็หาความรู้ฟรีจากทาง YouTube นี่แหละแล้วรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ที่ได้มันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ พอเรียน Day เก้าปุ๊บเอ้ยมันเห็นภาพเลยว่าอ๋อไอ้เทคนิคอลแต่ละอย่างมันเอาไปใช้อะไรทำยังไงได้บ้างถึงจะไปถึงจุดนั้นได้อะครับคือการเทรดมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคอลอะเนาะไม่ใช่ว่าเรามีความรู้แล้วเราเข้าไปเทรดได้เลยมันต้องมีเรื่องของ
อืม
mindset เรื่องของการฝนถ้าเราอยากเทรดได้กำไรมันก็ขึ้นอยู่กับความรู้และประสบการณ์ของเราเองนี่แหละว่ามันมีเพียงพอหรือเปล่าอะครับก็อยากอยากให้ลองมาสมัครดูเพราะว่าก็เรียนมาตั้งแต่คลาส
อืม โอเค
Ultimate แล้วก็ประทับใจครับ
คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้มั่นใจและโปรดใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ อยากให้แนะนำตัวหน่อยครับว่าชื่ออะไรครับแล้วก็ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ครับสวัสดีครับชื่อภูมิใจนะครับตอนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีครับก็ตอนนี้ทำงานเป็นวิศวกรอยู่ครับ
ประสบการณ์ในการเทรดของคุณภูมิใจตอนนี้นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนถึงปัจจุบันนี้ประมาณกี่เดือนหรือว่ากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสองปีกว่าครับ
สองปีกว่าอืมโอเคก่อนหน้าที่จะมาเรียนกับทาง Mixer ครับคุณภูมิใจแบบเคยศึกษาเองมาก่อนไหมหรือว่าเคยลงคลาสเรียนมาก่อนไหมแล้วตอนนั้นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ก่อนเคยศึกษาเองครับก็หาความรู้ฟรีจากทาง YouTube นี่แหละก็ศึกษาไปได้ประมาณห้าหกเดือนก็เริ่มเริ่มลงมือเทรดสินทรัพย์แรกที่เริ่มเทรดก็คือคริปโตอะครับเริ่มเทรด spot ก่อนพอเทรด
อืมอืม อืมอืม
spot แล้วก็รู้สึกว่าอยากลองไปเทรด future ดูบ้างแล้วรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ที่ได้มันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ
อืมอืม
ก็เลยอยากตัดสินใจแบบซื้อคอร์สเรียนก็เลยไปเห็นเอ่อเพจทางพี่มิกนี่แหละก็เลยตัดสินใจซื้อคอร์สเรียนมาดูอะครับ
อืมอืม ทำไมถึงเลือกที่จะมาเรียนกับทาง ทางผมอ่ะอ่า
เอ่อพี่เคยมีนักเรียนรุ่นแรกมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นผลลัพธ์จากนักเรียนที่เขาเคยเรียนอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เลยรู้สึกว่าเออถ้าถ้าเรามาเรียนบ้างก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบนั้นบ้างนะครับ
อืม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 
ก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียน
อ่าตอนที่เราเรียนคลาสวันเปอร์เซ็นต์นะครับบรรยากาศตอนเรียนเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรารู้สึกประทับใจหัวข้อไหน
เอาเอาบรรยากาศก่อนแล้วกันเนาะ
อ่าบรรยากาศก่อน
รู้สึกว่าอ่าบรรยากาศคือโอเคเลยอะครับเพราะว่าคือทางโค้ชจะมีกิจกรรมพวก ice breaking ให้เหมือนได้ทำความรู้จักกับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาเรียนคลาสเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยได้มาแชร์ประสบการณ์ได้ทำความรู้จักกันว่าเอ้ยแต่ละคนเป็นมายังไงทำไมถึงเพิ่งมาเริ่มเทรดมีปัญหาการเทรดอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม อืมอืม
ผมก็เลยมองว่ามันเป็นประสบการณ์การเรียนที่มันดีอะ
อืม
มันไม่ได้แยกกันเรียนอะเหมือนทุกคนก็ช่วยกัน support กันมีปัญหาอะไรก็ถามเข้าไปในกลุ่มได้อะไรเงี้ยครับสิ่งที่ประทับใจที่สุดในคลาสก็คงเป็น
ครับ
day หนึ่งนี่แหละที่เหมือนเป็นการ
อืม
ice breaking แล้วก็เป็นเหมือนการสร้าง passion สร้างแรงบันดาลใจให้ให้นักเรียนก่อนที่จะเริ่มเข้ามาเรียนนะครับเหมือนเป็นการปลุกไฟก่อนเริ่มเรียนอ่ะทำให้รู้สึกว่าเออมันอยากเรียนและอยากตั้งใจเรียนให้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมอืมอืม อืมอืมอืมคิดว่าเนื้อหาในคลาสเรียนนะครับเรียงลำดับมาดีมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เนื้อหายากหรือว่าง่ายเกินไปไหม
อืมผมว่าการเรียนลำดับโอเคแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเคยเรียนคลาส Ultimate มาก่อนก็จะพอพอรู้เนื้อหาคร่าวๆบ้างนะครับ
ครับ อืมอืม
แล้วพอได้มาเรียนหนึ่งเปอร์เซ็นต์เสริมเข้ามาก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยคือที่ที่มันขาดหายไปจากที่เราควรจะต้องรู้แล้วก็เนื้อหา ผมมองว่ามันยากยากมากเลยแต่รู้สึกว่าที่โค้ชสอนอะเออมันทำให้เข้าใจมากมากยิ่งขึ้นสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าน่าจะติดที่ตัวผมเองนี่แหละที่อาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์แล้วก็ไม่ค่อยมีความรู้ตรงนี้เหมือนกันก็ต้องไป
อืม
ศึกษา study เพิ่มเติมอะครับยังต้องฝึกอีกเยอะอยู่ครับ
อืม อืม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 โอเคครับผมคิดว่าเทคนิคอลนะครับในคลาสเรียนเพียงพอต่อการนำไปเทรดจริงหรือยังครับ
ตั้งแต่เรียนมาเก้า day อะครับพอเรียน day เก้าปุ๊บเอ้ยมันเห็นภาพเลยว่าอ๋อไอ้เทคนิคอลแต่ละอย่างตั้งแต่ day day สองถึง day เก้า day หนึ่งไม่นับอะเนาะ day หนึ่งเป็นเกริ่นเฉยๆใช่ไหมฮะตั้งแต่
อืมอืม ครับ
day สองถึง day เก้าเนี่ยมันเอาไปใช้อะไรทำยังไงได้บ้างรู้สึกว่ามันเห็นเห็นภาพมากขึ้นว่าเราจะเทรดยังไงเพื่อให้ตัวเองเทรดไปกับตลาดได้ไม่ขาดทุนได้อะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมอืม
มันเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนเหมือนเป็นจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นแหละเนาะว่าต้องเอาแต่ละ
อืม อืมอืม
day มามารวมกันรวมกันรวมกันยังไงใน day เก้าก็คือโค้ชก็จะสอนว่ามันต้องเอามาใช้ยังไงในแต่ละ day เนี่ยเพื่อที่จะเอาไปเทรดจริงๆได้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ก่อนเรียนและหลังเรียนวันเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับรู้สึกว่ามีอะไรบ้างที่มันมีความแตกต่างมากๆเลยครับสำหรับเราหรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงมากๆสำหรับเราเลยครับ
เรื่องแรกหลักๆคงเป็นเรื่อง mindset มากกว่าครับเพราะว่าโค้ชก็มีการแบบว่าพูดถึง mindset ในการเทรดให้ฟังอยู่เรื่อยๆในการเรียนนะเนาะ
อือหือ
มันก็จะเห็นว่าเฮ้ยแต่แต่ละคนกว่าจะเทรดได้ขนาดเนี้ยมันก็ผ่านอะไรมาเยอะผ่านการฝึกกันมาเยอะเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วถ้าถ้าเราพยายามถ้าเราโฟกัสกับมันจริงๆฝึกมันให้มากพอจริงๆอ่ะทุกคนก็สามารถที่จะเทรดได้เหมือนกัน
อืม อืม อือหือ อืมอืม
ซึ่งตอนเนี้ยเออผมเห็นภาพแล้วว่าผมต้องทำยังไงถึงจะไปถึงจุดนั้นได้อะครับสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่ที่ตัวผมเองนี่แหละว่าเราจะมีเวลามากพอที่จะไปฝึกฝนหรือโฟกัสตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอะครับ
อืมอืมอืมโอเคครับหนึ่งอย่างที่รู้สึกประทับใจที่สุดในคลาสนี้เลยคืออะไรครับ
เรื่องทีมโค้ชอะครับคือเราสามารถถามทุกอย่างได้ตลอดในในกลุ่มไลน์เลยโดยที่ทีมโค้ชก็จะช่วย
อืมอืม
support ให้หรือว่าอะไรที่มันยากเกินไปเขาก็จะอัดคลิปวิดีโออธิบายให้ฟังเลยว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็จะมีเรื่องของคลาส
อืมอืม
coaching ด้วยที่จะเออให้เราเข้าไปเคลียร์หลายๆอย่างให้ทางพี่มิกเข้ามาอธิบายเรื่องที่เรายังค้างคาอยู่ได้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าอย่างเงี้ยมันทำให้สิ่งที่เราเรียนไปมันมันเคลียร์มากกว่าการที่เรียนแล้วจบกันไปอะครับ
อืม ถ้าสมมุติว่าจะมีมีมีเพื่อนเราสักหนึ่งคนเนาะที่เขากำลังสนใจเรื่องเทรดนะครับแล้วเป็นมือใหม่กำลังจะแบบอยากจะเริ่มต้นฝึกเทรดเนี่ยภูมิใจมีอะไรอยากจะแนะนำสำหรับเพื่อนคนนี้ไหมครับ
อยากให้มาศึกษาความรู้ดีๆอะครับคือการเทรดมันไม่ใช่แค่เรื่องของเทคนิคอลอะเนาะไม่ใช่ว่าเรามีความรู้แล้วเราเข้าไปเทรดได้เลยมันต้องมีเรื่องของ
อืม
mindset เรื่องของการฝึกฝนเรื่องของประสบการณ์อีกเยอะอะครับอยากให้ศึกษาดีๆก่อนนะครับเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาในตลาดที่อยากเข้ามาเทรดเนี่ยเป็นเม่ากันทุกคนอยู่แล้วซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในเม่าที่เข้ามาเหมือนกันถ้าเราอยากเทรดได้กำไรมันก็ขึ้นอยู่กับความรู้และประสบการณ์ของเราเองนี่แหละว่ามันมีเพียงพอหรือเปล่าครับจริงๆก็อยากให้หาคอร์สเรียนดีๆสักคอร์สหนึ่งเชื่อว่าความรู้ที่เขาสอนใน
อืม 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 อืม
YouTube บางทีมันอาจจะไม่หมดเขาอาจจะมีกั๊กอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับลองเสียเงินสักก้อนนึงอาจจะไม่ได้เป็นเงินที่มากหรอกแต่ว่ามันอาจจะทำให้เราได้อะไรกลับมามากกว่าเงินที่เสียไปก็ได้ครับดีกว่าเสียให้ตลาดและขาดทุนไปเลยโดยที่เราไม่ได้อะไรกลับมา
อืม ครับ อืมอืม ว้าวโอเคครับแนะนำดีมากเลย อยากจะให้นะครับเอ่อคุณภูมิใจครับแนะนำสำหรับคนที่กำลังลังเลที่ตัดสินใจลงคลาสเรียน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณภูมิใจอยากจะแนะนำคนที่ลังเลว่ายังไงบ้างครับ
ก็สำหรับใครที่กำลังหาคลาสเรียนดีๆนะครับที่รู้สึกว่าตอนเนี้ยเราไม่มีความรู้เลยไม่มีประสบการณ์ในการเทรดเลยอยากเข้ามาลองเทรดในตลาดอยากเข้ามาศึกษาอยากลองมาหาอาชีพเสริมหรือรายได้ที่สองดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ก็อยากให้ลองมาสมัครดูเปิดใจดูนะครับเพราะว่าเรื่องเทคนิคอลเรื่อง mindset เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับถ้าเข้ามาแบบไม่มีความรู้ไม่มีเทคนิคอลเลยคุณก็จะเป็นแค่เมาเอาเงินไปให้คนที่เขามีความรู้เท่านั้นนะครับ
อืม โอเค
อยากอยากให้ลองมาสมัครดูเพราะว่าก็เรียนมาตั้งแต่คลาส Ultimate แล้วก็ประทับใจครับจริงๆก็ขอบคุณโค้ชมิกมากที่ก็เปิดคอร์สนี้แล้วก็ดูโค้ชแล้วก็ทีมโค้ชตั้งใจสอนตั้งใจทำคอร์สเรียนออกมาเป็นอย่างดีอะครับ
โอเคครับผมขอสามคำให้กับคลาสนี้หน่อยครับ
มันดีมากครับขอบคุณครับ
โอเควันดีมากขอบคุณมากเลยครับผมมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วครับโอเคครับโค้ช
ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามฝากคำถามมากับแอดมินก็ได้หรือว่าจะถามในกลุ่มก็ได้นะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับงั้นก็วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ